สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Sirawan Kaewwong เลขที่ สิบหก หนึ่งชทศหนึ่ง เรียนอยู่แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเรื่องการแปลงเลขฐานค่ะ ข้อนี้นะคะจะเป็นเลข หนึ่งสองหกแปด ฐาน สิบ แปลงเป็นเลขฐาน สอง นะคะ จะใช้วิธีการ bit ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น หนึ่งศูนย์สองสี่ ห้าหนึ่งศูนย์ สองห้าหก หนึ่งสองแปด หกสี่ สามสอง หนึ่งหกแปด สี่สองหนึ่ง นะคะ ทั้งหมดนี้จะใช้ในการเอามาบวกกันค่ะ เอามาบวกกันให้ได้เลข หนึ่งสองหกแปด นะคะ โดยการใช้เลข bit นะคะ ในนี้นะคะจะมี หนึ่งสองสี่ ค่ะ ที่บวกกันแล้วจะได้ หนึ่งสองหกแปด หนึ่งศูนย์หกสี่ ให้เติม หนึ่ง ลงไปข้างล่างด้านล่างค่ะ ห้าหนึ่งสอง นะคะ น่าจะเกินค่ะ ให้เติม ศูนย์ สองห้าหก ก็น่าจะเกินนะคะ ให้เติม ศูนย์ ค่ะ แล้วก็ หนึ่งสองแปด ให้เติม หนึ่ง ค่ะ และก็ หกสิบสี่ ให้เติม หนึ่ง ค่ะ สามสิบสอง ให้เติม หนึ่ง ค่ะ สิบหก ให้เติม หนึ่ง ค่ะ แปด ให้เติม ศูนย์ นะคะ เพราะน่าจะเกินค่ะ และก็ สี่ ให้เติม หนึ่ง นะคะ สอง ให้เติม ศูนย์ ค่ะ หนึ่ง ก็ให้เติม ศูนย์ ค่ะ และอันนี้นะคะจะเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่ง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 ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ค่ะ และคำตอบของ หนึ่งสองหกแปด ฐาน สิบ นะคะ จะเท่ากับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่ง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 ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ฐาน สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ